ส่งอย่างนี้เลยฮะ
เป็นไงบ้างคะ วันนี้แล้วค่ะได้มาสู่สายตาของทุกคนแล้ว
ครับ ใช่ครับวันนี้ก็เป็นงาน gala premiere ของภาพยนตร์ดับแสงรวีครับก็ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าภาพยนตร์นี้จะได้ออกไปสู่ ภายนอกแล้วแบบ เรียกว่าครึ่งทางกันแล้วกันครับเพราะว่าจะเป็นแบบเต็มทางก็ต่อเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมครับ ตื่นเต้น
ครับผม ทุกคนก็จะได้ดูดับแสงรวีเนาะทั่วประเทศแล้วนะครับผมก็รับรองว่าสนุกแน่นอน
คาดหวังยังไงบ้างเอ่ยจากวันนี้
คาดหวังว่าทุกคนจะแบบ ชอบครับผมชอบภาพยนตร์ดับแสงรวีเพราะว่าเราก็แสดงเต็มที่แล้วก็แบบว่าทำออกมาให้เต็มที่ครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องชอบแน่นอนครับ
อืม
ภาพยนตร์เรื่องแรกของเราด้วยเนอะเรามองว่าคือแบบไม่พอแบบเรื่องแรกออกไปแล้วอะไรเงี้ยเราเริ่มมองภาพเรื่องต่อไปไหม
มองภาพเรื่องต่อๆไปไหมก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเล่นอีกหลายๆเรื่องเลยครับไม่ได้อยากเล่นแค่เรื่องเดียวครับ
จริงๆแอบเห็นตัวเองในภาพยนตร์แล้วรู้สึกแบบมันก็เฮ้ยเท่ดีอะจอใหญ่แล้วมันแบบว่าถ้าเป็นแบบ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คงแบบดี
เท่ที่หมายถึงว่าเวลาเราอยู่ในนั้นมันดูเท่หรือว่าหมายถึงหน้าตาเราดูเท่
เราอยู่ในนั้นหนูอันนี้เราอยู่ในนั้น
อ๋อเนอะ
คือพออยู่บนจอใหญ่แล้วคือไงคะเฮียดูหล่อ
<laughs> ก็ดูดีมีออร่าครับ แต่ว่าตัวจริงมีออร่ากว่า
อ่ะ
<laughs>
ขอย้อนไปตอนที่ดูกับแฟนๆนิดนึงเนาะตอนที่ได้เห็น reaction ของแฟนๆที่ดูภาพยนตร์เรื่องแรกของเราเลยนะคะ
โอ้แบบ happy มากครับเรารู้สึกว่า ส่วนตัวเราอ่ะดู3รอบใช่ไหมแต่ละรอบอะ react แตกต่างกันครับผมเสียงเบาแตกต่างกันมันเป็น feeling ที่แบบ สนุกอ่ะเหมือนเราดู reaction กันสดๆแล้วก็แบบทุกคน enjoy กับทุก moment หรือทุกซีน มีเพื่อนไม่เหงาด้วย
ใช่ครับเหมือนกันครับบางคนมี react ที่ค่อนข้างใหญ่อย่างการขำที่อร่อยมากๆและดังอันนี้ก็ชอบมากๆครับรู้สึกว่า
มันจะมีเสียงโดดมา
เราได้ยินแล้ว เราได้ยินแล้วเราก็แบบโอ๊ยขำจังเลย <laughs> ชอบครับชอบ moment แบบนี้
แล้วเราดูแบบว่า3รอบแล้วเนี่ยเราแบบว่ามีแบบว่าแต่ละรอบรายละเอียดเราได้เก็บเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ก็เห็นอะไรมากขึ้นครับ ใช่ครับ เห็น
เห็นเลยฮะ
ได้เห็นการแสดงของตัวเองในหลายๆจุดมากขึ้นครับเพราะว่าดูรอบเดียวไม่พอครับ
คิดว่าจะดูสักกี่รอบดีคะ
โอ้น่าจะได้ดูเป็นโอ้เกิน5โอ้ยเกิน10รอบด้วยซ้ำผมว่า
ว้าย
เพราะเดี๋ยวเราก็อาจจะไปทัวร์หลายจังหวัดครับผมต่างประเทศด้วย
เราลุ้นเราแฟนๆมีแบบว่าได้ดูแบบว่า Director Cut อะไรพวกนี้ไหมคะ
จริงๆแบบว่ามีซีนใน MV เพลงดวงจันทร์พิการครับผมที่อาจจะไม่ได้มาฉายในภาพยนตร์นะครับผมก็ต้องรอติดตามว่าจะมีแบบ uncut หรือเปล่า
อืมครับใช่
แสดงว่าจริงๆแล้วพอเราแล้วจริงๆอ่ะมันยังมีแบบส่วนอื่นๆที่มันยังไม่ได้อยู่ในภาพยนตร์อีกเยอะไหมเอ่ย
อ๋อใช่ครับ
สำหรับผม เยอะนะ <laughs> เยอะเยอะ
หละ หลายซีนพอสมควรเลยครับอาจจะด้วยเนื่องจากระยะเวลาที่กำหนดไว้ด้วยครับทำให้ไม่สามารถแบบว่า
หลายซีนพอสมควรครับ
ใช้ทั้งหมดที่ถ่ายทำได้ครับเพราะไม่งั้นเวลาจะเกินครับ
อยากชื่นชมการแสดงของกันและกันยังไงบ้าง
ของหนูก็อยากจะชื่นชมตอนแบบ โดนผีสิง ใช่เรารู้สึกว่าเราลองแบบ ถ้าเราลองเล่นเรารู้สึกคือกดดันมากๆแต่มันเป็นครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยหนูก็แบบว่าตั้งใจแบบทำมันออกมาแบบให้สุดความสามารถมากครับผมจริงๆมันมีหลายอย่างเลยเดี๋ยวรอติดตามกลัว spoil
อ่ะแล้วหนูอยากชมอะไรเฮียคะ
เฮียเก่งอยู่แล้วครับ
โอ้หนูไม่เอาหนูว่าเก่งกว่าเฮีย
ไม่เก่งเฮียเป็นพี่พระเพลิงที่ดีมากๆครับอย่างตอนที่
เรื่องนี้หนูจะเฉิดฉาย
สาธุ
<laughs> สาธุด้วย
อย่างตอนที่เรา ทะเลาะกันก็ดีครับปกติไม่ค่อยได้มี moment นี้เท่าไหร่พอลองได้เล่นแล้วปุ๊บก็รู้สึกว่าอุ๊ย เป็นอีก moment หนึ่งครับใช่ก็สนุกดีครับแล้วก็ตอนที่เป็นพระเพลิงที่อบอุ่นก็ดีครับดีมากเลยเฮียเก่งอยู่แล้ว
หนูเก่งกว่า
ความสามารถเรื่องการแสดงเดี๋ยวเราให้แฟนๆช่วยตัดสินแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้หนูให้คะแนนความหล่อของเฮียบนจอใหญ่เนี่ยหนูให้สักกี่คะแนนดีคะ
อืมเต็มเท่าไหร่ครับ
เต็ม10ก็พอ
เต็ม10
หนูเบาๆนะเบาๆ
เบาๆเหรอ
ไม่ต้องให้เยอะ
ให้1แล้วกันครับ <chuckles> ล้อเล่นครับ
เต็มสอง
เต็ม10เต็ม10ให้100เลยเพราะว่าหล่ออยู่แล้วครับเฮียดูดีอยู่แล้ว
โอ้ถ้าหนูให้100 คือบอกทุกคนก็จะเห็นแก้มแบบมุมนี้ของหนูแบบเต็ม100เหมือนกันนะความน่ารักหนูทะลุจอแน่นอน
โอ้โฮมีแก้มแก้มยิ่งใหญ่เลยครับพอไปอยู่ในจอ
เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่หนู react ได้แบบหืมอย่างเงี้ยแบบหน้าหืมอย่างเงี้ย
ทำไมอะมันแบบ
รอดูครับรอดูทุกคนต้องดู
แก้ม
อ่ะค่ะฝากค่ะฝากให้แฟนๆติดตามให้เราแบบเป็น10รอบเลยดีกว่า
ครับผมก็ฝากรอติดตามภาพยนตร์เรื่องดับแสงรวีด้วยนะครับก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของผมกับเฮียเลยครับก็จะ on air วันที่ 20 กรกฎาคมนี้ครับยังไงก็อยากให้ทุกคนดูกันหลายๆรอบเลยครับอย่างใครที่ดูไปแล้วในรอบ Exclusive Screening นะครับก็อยากจะเชิญชวนให้มาดูอีกหลายๆรอบเลยครับเพราะว่า สนุกครับสนุกมากๆอยากให้แฟนๆสนุกไปด้วยกันครับ
ใช่เพราะว่ามีหลายอรรถรสมากครับผมแล้วก็เป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของเราสองคนนะครับผมแล้วก็ทีมงานตั้งใจทำกันมากก็ ในวันนี้ก็มาถึงแล้วครับผมก็ดูกันได้หลายรอบหรือว่าถ้าไม่อยากดูซื้อไว้ก็ได้ครับผมไม่ต้องดูแล้วไปดูรอบอื่นเหมาโรง หรือว่าใครอยากนั่งดูคนเดียวก็เหมาโรงซื้อคนเดียวได้ครับ โอ้โห
จะมีแอบบุกไปเซอร์ไพรส์ไหมคะในโรง
แอบเซอร์ไพรส์ไม่แน่อาจจะเห็น แต่มีแฟนคลับน่ารักน่ารักด้วยอ่ะที่จองแบบโรงภาพยนตร์เป็นดูชื่อนุนิวน่ารักมากโรงนั้นเขาไม่น่าจะไปดูแน่เลยอ่ะจองไว้ให้เป็นแบบสวยๆสวยครับสวยครับก็ขอบคุณทุกคนที่
เอาไว้ให้เป็น moment ครับ
support นะครับผมก็มีความสุขกับภาพยนตร์ดับแสงรวีนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เสิร์ชนะคะ insert นะ พี่นุนิวค่ะ